He scored! Down the danger. Vlahovic! Magnificent! Oh, it really
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้กับรายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าดูซาน Vlahovic นะครับผมร่างนี้นะครับร่างติด boost เขียวร่างแรกของเขานะครับ ตัน หนึ่งร้อย เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ boost โค้ดนะอันนี้ไม่รู้ว่า boost โค้ดจะร้อยหนึ่งหรือเปล่านะมาในมาในตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับผม นะครับดูซาน Vlahovic หรือวาลานโฮวิชนะครับผมขอเรียกว่าวาลาโฮโควิชนะครับผมตัวนี้นะครับเล่นให้ทีมชาติเซอร์เบียนะครับผมเล่นให้สโมสรยูเวยูเวนตุสยูเวนตุสนะครับผม สโมสรยูเวนตุสนะครับร่างนี้สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรอายุ ยี่สิบสาม นะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับร่างนี้เป็นกองหน้าถนัดเท้าซ้ายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม มาในสไตล์ Fox in the Box นะเป็นสไตล์ที่ผมไม่คุ้นชินแบบเล่นยังไงก็ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะเล่นได้ตำแหน่งเดียวนะครับก็คือหน้าเป้าเลยนะครับผม เอาเอาก่อน boost อยู่เก้าสิบสี่ boost แล้วหนึ่งร้อยนะครับที่ขึ้นหนึ่งร้อยเพราะว่ามี boost เขียวนะครับของอันนี้นะครับ boost เข้าไปนะครับเรามาดูครับผม boost แล้วหนึ่งร้อยนะครับ ค่าเกมรุกนะครับแปดสิบหกนะครับ ball control แปดสิบห้า dribbling แปด เจ็ดสิบแปดถือว่าน้อยนะ อ่าส่งสั้นเจ็ดสิบสองส่งยาวไม่ต้องพูดถึงครับหกสิบสามนะจบสกอร์ถือว่าคมนะครับเก้าสิบเอ็ดนะ heading เจ็ดสิบแปดนะครับอาจจะโหม่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมขนาดตัวใหญ่นะค่าความโค้งเจ็ดสิบแปดเองนะครับผม ค่ามาความเร็วครับความเร็วถือว่าพอใช้ได้กับร่างกายที่ตัวใหญ่นะแปดสิบเจ็ดนะ speed ต้นแปดสิบห้า kicking power เก้าสิบเอ็ดถือว่ายิงแรงนะครับผมความแข็งแกร่งเก้าสิบนะแข็งโป๊กนะร่างนี้ stamina น้อยไปหน่อยนะเจ็ดสิบเก้านะครับผมใช้สอง สองเท้าที่ไม่ถนัด very high ก็คือถนัดสองเท้าเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม ดูซาน Vlahovic ร่างนี้นะ นี่ครับมี boost เขียวนะเมื่อฟอร์ม A นะครับผมนี่ครับมี skill โหม่งนะครับมี skill ยิงไกลนะ curler shot นะครับ dribbling shot นะครับ first time shot นะครับ one touch pass สำหรับ skill จ่ายนะครับก็มีประมาณนี้นะ skill นะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับกองหน้านะครับ งั้นไปดูรีวิวกันดีกว่าครับว่าไปดูไฮไลท์อะว่าที่ผมอัดมาจะโหดขนาดไหนไป ชมกันเลยครับผมมาเริ่มรีวิวดูซาน Vlahovic ครับมาจังหวะแรกเดอะบอยจิ้มมาให้ Vlahovic เกี่ยวมาแล้วก็ยิงเลียดๆเข้าไปง่ายๆเลยครับสำหรับดูซาน Vlahovic ร่างนี้ร่างนี้นะครับมาในสไตล์ Fox in the Box นะก็อาจจะเล่นแบบว่าไม่ค่อยเข้ามือผมเท่าไหร่นะครับสำหรับ Vlahovic ร่างนี้แต่ก็พอถูๆไถๆไปได้นะสำหรับ Vlahovic ร่างนี้ที่ผมจับมาเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายการพักบอลรอเพื่อนหรือว่าการยิงจบสกอร์นะเสียอย่างเดียวเขาไม่ได้มีความเร็วแล้วก็ ไม่ได้คล่องตัวอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ลูกยิงไกลเท้าซ้ายมรณะเขานี่ยังไว้ใจได้เหมือนเดิมครับทุกคนดู ยิงไปแต่ละทีเท้าซ้ายนี่โอ้โห ยิงขวาตายซ้ายสลบครับสำหรับนักเตะคนนี้ดูล็อกเข้ามาลงๆซ้ายวางไปนี่คือโอ้โหยิงโคตรดีครับผมเข้ามุมครับปีเตอร์เช็คที่แขนยาวๆอย่างรับไม่ได้เลยสำหรับดูซาน Vlahovic ยิงร่างนี้ ร่างนี้ข้อเสียก็จะมีความความเร็วที่ไม่ได้เร็วมากนะครับ <laughs> ก็คือความช้านะครับ แล้วก็ไม่ได้คล่องตัวอะไรขนาดนั้นอาจจะมีโดนแบบว่ากองหลังวิ่งแซงนะครับแย่งบอลไปง่ายๆจากเท้านะครับเนี่ยครับความคล่องตัวไปกับบอลอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ถ้าได้แตะเข้าซ้ายแล้วก็เรียบร้อยบอกเลยครับว่าฉายาเขาสำหรับผมก็คือซ้ายมรณะครับซ้ายสั่งสกอร์เนี่ย ชิปมาอย่างนี้มีจังหวะเหวอด้วยนะครับผม บางทีนะครับแต่นี้ก็จะช้าไปหน่อยนะนี่ป่ะจังหวะชิปมาแต่บอยแทงมาง่ายๆอย่างนี้ อาจจะพลิกมาไม่ค่อยได้แล้วก็หลอดม่วง เท้าซ้ายก็ดูดิเท้าซ้ายเกือบมรณะครับลูกเมื่อกี้ยิงดีครับสำหรับ Vlahovic ร่างนี้ดูการหาช่องหาพื้นที่นะ ผมว่าจะแบบแทงบอลไม่ดีเท่าไหร่ คือช้านะ ถ้าตามจริงตัวอื่นนี่หลุดไปแล้วลูกโขกลูกอะไรดีดูดิบางจังหวะควรทำได้ดีอย่างนี้กว่านี้นะครับลูกโขกนะ ด้วยค่าพลัง heading เขาอาจจะไม่ได้เยอะด้วยแหละครับผมนี่ครับตัดบอลมาได้ Vlahovic ก็เลยเท้าซ้ายนะเท้าซ้ายสั่งตุยจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้สั่ง scoreboard เลยครับสำหรับตัวนี้ถ้าได้ยิงเท้าซ้าย จ่ายมา Vlahovic พลิกมาเท้าขวาบ้างก็มีครับเพราะว่าร่างนี้ถนัดสองเท้านะนานๆจะใช้ทีนะครับผม ยิงเท้าซ้ายอีกเลยโอ้โหเท้าซ้ายนี้ได้เสียวตลอดครับร่างนี้ ลูกเขี่ยก็มีครับผมแต่ว่าลูกเขี่ยเจ้าตัวจะช้าไปหน่อยนะถ้าเป็นกองหน้าตัวอื่นอาจจะหลุดไปแล้วนะโรเบิร์ตจะช้าไปหน่อยนะความคล่องตัวไปกับบอลอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่การสอดขึ้นมายิงลูกนี้ติดเซฟนะครับผม ทำได้ดีเลยครับสำหรับ Vlahovic ใครที่ได้ไปบูทเขียวผมว่าเอามาลงเป็นตัวหลักหรือตัวจริงได้เลยนะสำหรับใครที่ถนัดกองหน้าสไตล์ Fox in the Box นะครับผม จังหวะนี้แทงมา Vlahovic เกี่ยวมาว่าไงเจอฟานไดชนแต่ก็ยังมีความแข็งแกร่งครับที่จะยิงเข้าไปครับผมเกือบล้มแต่กลับมาได้ เพื่อนเห็นครับ Vlahovic วิ่งแล้วทำทางจ่ายมาช่องนี้ Vlahovic เห็นปะเกี่ยวมาแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับผมโอ้โหจังหวะนี้ คือมึงจะยิงเท้าซ้ายอย่างเดียวเลยเหรอ จะไม่ยิงขวาเลยเหรอพ่อหนุ่ม <laughs> สำหรับ Vlahovic ครับซ้อนไหลเรื่อยๆมา Vlahovic ยิงติดโอ้โห ลูกแบบนี้ก็มีนะครับต้องกะจังหวะดีๆนะครับผม นะครับเห็นว่าแทงมา Vlahovic ยิงลูกนี้โอ้โหออกนอกโลกไปได้ยังไงไม่รู้ครับผม สำหรับ Vlahovic ตอนนี้ผมจะพยายามเล่นครับก็หลอดม่วงไปลูกนี้ก็ หลา ออกนอกโลกไปนึกว่าเรียบร้อยเมื่อกี้ก็จะพูดเรียบร้อยเอาหน่อยครับลูกตาลูกสูตรครับผม Vlahovic มาไงมาไงใช้ความแข็งแกร่งใช้ความแข็งแกร่งเบียดแล้วก็ยิงครับต้องใช้ความแข็งแกร่งเท่านั้นนะครับความเร็วไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ เพื่อนไหลกลับมาว Vlahovic ยิงครับผมต้องให้เพื่อนปั้นนะครับ Fox in the Box ก็จะประมาณนี้นะครับหาพื้นที่ว่างในกรอบเขตโทษแล้วก็มาลูกนี้โหม่งชงมาให้เพื่อนแล้วก็เพื่อน tap in เข้าไปง่ายๆเลยครับ จังหวะนี้ Vlahovic มาอีกแล้วครับจะพยายามล็อกมาแล้วก็ยิงง่ายๆครับผมคือเจ้าตัวไม่ได้คล่องขนาดที่จะมุดเข้าไปเองได้ขนาดนั้นนะครับผม Vlahovic ยิงลูกนี้ก็ติดเซฟครับผมโอ้โหสาเพื่อนจ่ายมาอย่างสวย เพื่อนชิปมา Vlahovic ไขว้แล้วเพื่อนแทงกลับมา Vlahovic ยิงลูกนี้ลงๆแต่มึงยิงติดโกได้ไง งงเหมือนกันครับบางจังหวะก็ดีบางจังหวะก็เทพว่าจะล็อกแต่ติดครับผมใช้ความขยันจิ้มมาจากฟันในแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับผม ความคล่องตัวอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ความขยันเป็นหลักเป็นใหญ่ของเขานี่คือสุดยอดนะครับศูนย์หน้ายูเว่ไคฟูไอเจ้ามาลายโหดต้องควรมีโอ้โหยิงติดครับลูกนี้จังหวะนี้ซอนเปิดโค้งโค้งมามาแล้วก็วิดโคลูกนี้โอ้โหติดเซฟเดอะบอยซ้ำเข้าไปโอ้โห ควรจบได้แต่จังหวะแรกแต่เขาก็ไม่ได้นะครับสำหรับลูกนี้การจ่ายบอลเขาก็ดีครับจ่ายบอลหลุดออกมาด้านข้างได้ก็ถือว่าทำเกมนี้เพื่อนจ่ายกลับมาวาลาโควิดลูกนี้แต่บอลยาวหลอดโมลูกนี้ก็หลัวนอกโลกครับเท้าซ้ายนอกโลกทุกคนนี้
To concentrate on
เพื่อนเห็นวาลาโควิดโล่งๆก็เปิดเข้ามาลูกนี้โหม่งชนคานได้ไงไม่รู้ โล่งๆขนาดนี้มึงยังโหม่งชนคาน ถ้าจะจ่อมึงจะโหม่งขนาดไหนลูกนี้แทงมาครับมีความเร็วไหมวิดวัดวัดกับฟันไอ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 ฟันไอจะแซงแต่ว่าก็ถึงประตูก่อนครับก็เลยยิงเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้ จังหวะนี้ครับเพื่อนชิงมาวาลาโควิดแตะไม่หนึ่งจังหวะอาจจะไม่ได้คล่องขนาดนั้นแต่เกี่ยวบอลกลับมาได้ก็หลอดม่วงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับพลิกนรกครับผมลูกนี้ เรียกว่าลูกพลิกนรกวาลาโควิดเท้าซ้ายมรณะสั่งขึ้นสกอร์
Commitment to the cause.
ไหลมาก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับลูกแบบนี้จะทำได้บ่อยมากนะครับอาจจะฉายภาพซ้ำได้เลยทีเดียวนะสำหรับ Vlahovic ไหลมา Vlahovic ว่าไงไม่มีความเร็วจ่ายให้เพื่อนก็มีครับผมให้ ยิงเข้าไปง่ายๆครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Vlahovic ใครที่ได้ไปลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเล่นเข้ามือขนาดไหนนะครับมีแทงทะลุช่องมาอย่างวิ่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 งเข้าไปแล้วก็ซัดเข้าไปเบาๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปตัดเกรดกันครับว่า Vlahovic ร่างนี้จะโหดขนาดไหนไป ชมกันเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับดูซาน Vlahovic ตัวนี้นะผมรู้สึกว่าก็โอเคนะสำหรับผมแต่เสียอย่างเดียวคือเขาไม่ได้คล่องตัวไม่ได้อะไรแล้วก็มาในสไตล์ที่ผมไม่คุ้นชินนะบางคนอาจจะคุ้นชินนะครับใครที่เล่นสไตล์ Fox in the Box อาจจะชอบเขามากๆนะส่วนตัวผมคิดคือว่าเขาผมชอบเรียกเขาว่าซ้ายมรณะนะก็คือเข้าซ้ายก็คือโหดมากนะสำหรับตัวนี้เข้าซ้ายยิงเป็นเข้าเข้าซ้ายยิงเป็นเข้าสำหรับตัวนี้นะ ยิงกงยิงไกลดีมากครับมีลูกโหม่งมีลูกการสอดเข้ามายิงเป็นบางจังหวะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมผมเอาลงไป สิบเจ็ด เกมยิงไป สิบแปด ประตูย้ำว่าเล่นแรงอย่างเดียวไม่มีเล่นกับบอทนะครับแอสซิสต์ไปสี่นะทุกคนคือโหดมากนะครับเอาไปเล่นในไลฟ์ด้วยนะเกม สองสาม เกมถ้าจำไม่ผิดนะครับผม คือโหดมากนะสำหรับตัวนี้นะครับดูซาน Vlahovic ล่างนี้นะ ขอตัดเกรดให้เขานะครับเจ็ดเต็มสิบนะเสียอย่างเดียวคือมาในสไตล์ที่ผมไม่ชอบอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับในการตัดเกรดมาในสไตล์ที่ผมไม่ชอบผมก็เลยลดนะครับผมเจ็ดเต็มสิบนะครับแล้วก็เสียอย่างเดียวก็คือช้าไม่ค่อยคล่องตัวอาจจะเล่นไม่ได้เข้ามือผมเข้าเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวผมนะเจ็ดเต็มสิบเพชรหรือตัวผมให้เพชรนะครับมันยังเป็นตัวที่สามารถพลิกเกมยิงไกลอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะสำหรับผมและร่างนี้มันถนัดสองเท้าด้วยนะเพราะว่าร่างอื่นบางบางบางทีมันเล่นได้แค่เท้าเท้าซ้ายเท้าเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว ดูซาน Vlahovic ใครเปิดได้ลองคอมเมนต์มาดูนะครับวิธีการแนวเล่นหรือว่าเล่นยังไงเข้ามือหรือเปล่านะครับผม อ่าตอนนี้ผู้ติดตามเราจะถึง สองพัน sub แล้วทุกคนอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วย และก็ เดี๋ยวต่อไปนี้ช่องเราจะมีสมัครสมาชิกช่องนะครับใครที่อยากหนึ่งหนึ่งผมลงอ่าหนึ่งหนึ่งกับผมในช่องอ่าหนึ่งหนึ่งกับผมลงคลิปในช่องนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกแล้วก็ทักมาในแฟนเพจได้เลยนะครับผมผมก็จะอัดนะครับไม่ว่าผมจะแพ้หรือชนะผมก็จะเอาคลิปลงช่องนะครับใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ